สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ คุณตาวิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาดูต้นไม้มงคลอีกเนาะครับเนาะปาทิโทคุณตาวิถีไทย ต้นไม้มงคลที่คุณตาวิถีไทยว่านี่มันคือต้นอะไรเหรอดูมันยาวเพิ่นว่า <laughs> ยาวออกมานะใบของเรานี่เบิ่งนี่เป็น หยองหยองเป็นกุดกูดเป็นยิกยิกเป็นยักยักเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ดูเอาดูใกล้ๆดูใกล้ๆเป็นยิกยิกเป็นยักยักไป ผู้ ตรงนี้สีแดงอ่อน เข้ามาเป็นเข้มแล้วขอบใบเป็นสีเขียวท่านผู้ชมเอ้ยปาทิโท เป็นอะไรที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ ให้จันโรงเนาะธรรมชาตินี่พิลึกแล้วเอาขออนุญาตหมุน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  และที่สำคัญก็คือ เขากำลังจะมีสมาชิกใหม่ดู ดิสมาชิกใหม่ก็เป็นสีแดงได้ท่านผู้ชมเอ้ย มันเป็นสีแดงตั้งแต่กำเนิดตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเบิ่งโน่นนี่ พอใบที่แก่ชราเท่าชะแลแก่ชราแล้ว ก็ยังเป็นสีแดงเข้มๆมากด้วยคุณสมบัติ มากด้วยคุณค่าของใบไม้ที่มีความงามนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวนี้ก็เหมือนกันนี่รุ่นพี่รุ่นพี่ รุ่นเก่าๆคือรุ่นเก่าๆใบซ้ำใด ก็สิอยู่ประมาณนั้นแต่ถ้าตัวใหม่ขึ้นมามันจะมีความใหญ่แตกต่างขึ้นมาเรื่อยๆคือใบที่ซ้อนออกมาจากด้านในนี่สีใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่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 ตัวนี้ก็สิใหญ่กว่าตัวนี้นะใหญ่ขึ้นกว่าตัวนี้อีกเพราะฉะนั้นแล้วนี่เราสังเกตได้ง่ายๆว่าตัวไหนที่เป็นตัวแรกก็คือตัวนี้ ตัวแรกก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวที่อยู่ด้านนี้นะตัวที่อยู่ด้านนี้นี่ขออนุญาตหมุนหมุนหมุนนี่เอามาเบิ่งให้หลายๆมุมนะ ตัวที่เป็นตัวแรกๆก็จะเป็นตัวนี้นี่ ตามขึ้นมาด้วยตัวนี้นะรู้สึกว่าจะมีอยู่สองก๊กนะมีอยู่สองก๊ก กำลังสิแตกก๊กใหม่ได้นี่ท่านผู้ชมเอ้ยตัวนี้เป็นตัวเดิมเนาะตัวนี้เป็นตัวที่สองซึ่งเป็นต้นใหม่ ต้นใหม่ก็ใหญ่กว่าต้นเก่าปาทิโทแม่นอีหลีบอกท่านผู้ชม เพราะว่าต้นบอนสีนี่ส่วนใหญ่แล้วเขาสิเป็นหัวเนาะเป็นหัวที่อยู่ใต้ดิน เวลาแยกก็แยกหัวหรือไม่ก็เอาหัวมาผ่านะเอาหัวมาผ่า <laughs> เอาขอแสดงความยินดีกับคุณตาวิถีไทยที่กำลังจะมีสมาชิกใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะ ใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ปาทิโท ชั่วโมงศิลปะ คุณครูยกต้นไม้อันนี้เข้ามานะ ยกต้นไม้เข้ามา บอกว่า นักเรียน พวกเธอนี่ วาดต้นอันนี้นี่ แล้วก็ระบายสีให้สวยๆเลยนะ โอ้นักเรียน ยิ้มเลย บางคนที่มีหัวศิลปะนี่ก็บอกว่า นี่แหละคุณครู ต้นนี้แหละที่หนูอยากวาด เพราะว่ามันต้องใช้ฝีมือนะ ต้องใช้ฝีมือในการเขียนใบ ใบนี่เห็นบ่นี่ ยิกยัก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 ในการตวัดต้นตวัด ปลายดินสอ แล้วก็ยาวลงมานะ แล้วก็มีเส้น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 วาดวาดวาดนะตัวนี้แหงเต็กตัวนี้แหงวาดยากตัวนี้ ผู้เฒ่าท่านนี้แหงวาดยากให้ได้จังว่าผู้เฒ่าสองท่านนี้นี่เห็นไหมนี่เพราะว่าใบของเรานี่เฮาฮู้ได้ไงว่าเป็นผู้เฒ่า เพราะหนึ่งเขาอยู่ ก้านที่อยู่ด้านนอกนอกสุดนะนอกสุดคือ ผู้เฒ่า นะท่านผู้เฒ่า แล้วก็รองลงไปก็คือตัวนั้นตัวนี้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 และล่าสุดคือตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะออกลูกอีกนะ ออกลูกซ้อนขึ้นไปอีกปาทิโทท่านผู้ชม พิลึกอันนี้คือกันต้นนี้คือกันนี่ต้นนี้คือกันก็จะมีลักษณะเดียวกันจะซ้อนใบขึ้นมาเรื่อยๆนะ โอ้งาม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 แล้ว ตัวต้นนี้ล่าสุดก็คือตัวนี้ สีสันสีสดใส ส่วนผู้เฒ่าทั้งสามท่านนี่ ใบกะสิอยากจืดๆนะ <laughs> แต่บ่เป็นหยัง เพราะว่าบอลสีราชินีแห่งใบไม้นี่ เขามีการปรับเปลี่ยน มีการ คล้ายๆกับว่าตัวตายตัวแทนนะ พอตัวนี้ ล้มหายตายจากไปนี่พวกนี้พวกผู้เฒ่าผู้แก่นี่ล้มหายตายจากไปก็สิมีคนรุ่นใหม่นะ ขึ้นมาแทนที่เห็นไหมนี่มีขึ้นมาแทนที่โอ้ ได้การเป็นอะไรที่ มีตัวตายตัวแทนให้กับคน ให้กับเจ้าของนี่ได้เห็นได้ชมตลอด ขอแต่เฮารดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะท่านผู้ชมเนาะรดน้ำใส่ปุ๋ยเราก็สิเจริญเติบโตเรื่อยๆ แตกเงาเหล่ากอ <laughs> บาดนี้คุณตาวิถีไทย บอลสีราชินีแห่งใบไม้ อันนี้นี่มีชื่อว่าอะไรเหรอ ทีแรกคุณตากับบ่ฮู้นะ พอไปเบิ่งในเน็ต ในอินเทอร์เน็ต ใน YouTube ที่มียูทูบเบอร์หลายๆท่านมารีวิว ก็บอกว่านี่แหละ แล้วก็ไปถามเบิ่งร้านต่างๆ ก็บอกอันนี้แหละ คือกวนอู ที่โทเทพกวนอูได้ ที่เราเห็นอยู่ในตำนานในหนังสือ ในพงศาวดารแม่นหยังก็ดีเนาะ ปาทิโทได้การได้การ เป็นผู้ชายที่เก่ง เป็นเทพที่มีเป็น ปกปักรักษานะ คนดีนะเทพกวนอูนี่ น่าจะเชี่ยวชาญในเรื่องของการรบนะ คือเดียวกับหนังในเรื่องสามก๊ก เห็นบอกสามก๊ก โขงเบ้ง กวนอูไม่อย่างหลายๆอย่าง จนกลายเป็นเทพของคนที่เคารพนับถือเนาะปาทิโทได้การ แต่ถ้าหากว่าเป็นชื่อของต้นไม้ล่ะ ชื่อของต้นไม้นี่ คนเขาก็สิเอามาตั้งชื่อว่านี่คือเทพกวนอูเด้ ปลูกไว้ก็เป็นมงคล ปลูกไว้ในบ้านในเรือนในหน้าร้านค้า หน้าบริษัท หน้าสำนักงาน กะสิเป็นมงคลแก่บ้านแก่เรือน แก่สำนักงาน แก่บริษัทนะ เป็นต้นไม้เรียกทรัพย์ เป็นต้นไม้เรียกแขก เมตตามหานิยม เสริมเสน่ห์ เสริมบารมี เพิ่นว่า แล้วก็เป็นต้นไม้แห่งการปกปักรักษาคุ้มครอง เพราะว่าเทพกวนอูอยู่นี่นะ พวกสัมภเวสีผีวิญญาณเร่ร่อน สิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคลต่างๆ กะสิหลีกหนีไปไกลๆตราบใดที่ยังมีต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่มีชื่อว่ากวนอู อันนี้นะปฏิโทแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย แนวอยากหามาปลูกจักกระถางนึ่งแทะว่าจะโหได้การได้ท่านผู้ชมไหม <laughs> ได้การอย่างน้อยๆมีเฮือนหลังนึง คุณตาวิถีไทยไป หมู่สามเนาะอยู่แต่แห่นี่แหละ เราเอามาตั้งไว้ในแจ่หัวเลยในประตูทางเข้า ในหัว ลักหัวหน้าเฮือนไปไว้ง่ายเฮือนเข้าสมัยตะกี้สิเอาลักเอากกไม้เนาะต้นไม้ตัดมาแล้วก็มาซักแล้วก็เอายางรถนี่มาตัด แล้วก็เอามาตอกเอาตะปูมาตอกให้มันเป็นบ่วงให้มันเป็นบ่วงนะเอาลักตักแล้วก็เอาตัดเอายางรถจักรยานนี่นะยางนอกได้ยางนอกยางในมันก็สีเปื่อยไว้เอายางนอกนะแล้วก็มาเอาตะปูมาตอกปั๊บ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  ด้านนั้นก็คือกัน ด้านนี้คือกัน เอาไม้ไผ่สอดขัดเวลาปิดเฮือนนะ เฮือนหลังนั้นก็สิเป็นแบบนั้นแหละลักษณะนะ เวลาคนเข้าเฮือนออกเฮือนก็เอาไม้ไผ่สอดสอดสอด ลาวเอาอันนี้ กวนอูนี่มาตั้งไว้ในหน้าเฮือนเลยนะ ตั้งไว้ในเสาเฮือน ในเสาทางเข้าเฮือนนะ วิถีไทยผ่านไปก็เลือดเบิ่ง ลบมาก็เลือดเบิ่ง ทางผ่านไปเด้ ทางผ่าน โอ้ คืองามแท้ ต้นกวนอูนี่ เฮือนหลังนี่ แต่บ่ได้เข้าไปทักทายดอก แต่ว่าเลือดเบิ่งนะ เลือดเบิ่ง อันนี้แหละก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ให้คนได้เลือดเบิ่งว่า โอ้ อันนี้บริษัทอะไรเหรอ ทำไมปลูกต้นไม้สวยจังเลย ต้นกวนอู บางคนบ่ฮู้จัก บางคน คุณตาอันนึงเพิ่นบอก โอ้ เฮือนหลังนั้นนะ เฮ้อ คุณตาวิถีไทยต้นหยัง เฮือนยายอะนะ เฮือนยายอะนะ โอ้ บ่จัก บ่จัก ลาวปลูกต้นใบสีแดงๆ เพิ่นเว้า ใบลาวนี่งาม เพิ่นว่าใบงาม จะคือต้นบอน จะคือต้นบอน เพิ่นว่า แต่บ่จักชื่อ บ่จักชื่อ เพิ่นว่า หลายคนไม่รู้จักชื่อ วิถีไทยก็บ่ฮึ่งมาฮู้คือกัน ว่านี่คือกวนอู เบิ่งหนูผีเสื้อ ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ เราอยากมาชมสวนของคุณตาวิถีไทยพร้อม บิน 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 นี่ เดี๋ยว เข้ามาใกล้ๆ บ่ได้ย้านใด แซวเข้ามาฮอดเบิ่งในกล้องพู้นนะ <laughs> ก็บ่เป็นหยัง นกก็เขาก็อยากได้ธรรมชาติ บ่อนใดที่มีสีเขียวๆ งามๆ เขาก็อยากบินมา ฮ้องจ๊อบๆ แจ๊บๆ ปกติก็สิมาฮ้องแหละ ฮ้องแหละเมื่อสักครู่นี่ แต่ว่าสิอยู่สูง เริ่มสิออกไปหากินหาอยู่เนาะ ธรรมดานกนี่ต้องตื่นแต่เช้า เห็นบ่ คนสมัยตะเก่าตะกี้ว่า ตื่นก่อนไก่ เนี่ย ไก่กะขันพอดี นอนทีหลัง แม่นหยังเกาะ ตื่นก่อนไก่ นอนทีหลังกา บอกเลยแนวใด <laughs> เอา เว้าก็บ่อยากถืกคุณตาวิถีไทยเอ้ย เพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทย ต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อว่ากวนอูนี่นะ เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แม่นบ่ โอ้ ถ้าเว้าศักดิ์สิทธิ์นี่ คุณตาวิถีไทยบ่แน่ใจ แต่ว่าเป็นต้นไม้มงคลบ่ เป็นนะ เป็นต้นไม้มงคลด้วย ปาทิโท ท่านผู้ชมเอ้ย เมื่อกี้นี่ผีเสื้อเพิ่นบินมา ดีแต่บ่ทันได้ถืกน้ำพุ ตกถืกใบเนาะ ถืก เดี๋ยวสิบินเข้ามาอีก แต่ว่าวิถีไทยมื้อเช้านี่ว่าสิเอาต้นอันนี้นะ แก้วสารพัดนึกที่กำลังจะมีลูกอีกแล้ว มีลูกอีกแล้วนะ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ กำลังจะมีสมาชิกใหม่อีกแล้ว ต้นนี้เนี่ย สูงขึ้นโจโก้นะ ปาทิโท ท่านผู้ชมเอ้ย มีบางคนบอกว่า คุณตาวิถีไทยที่เอามารีวิวทุกครั้งนี่ มีแต่ต้นสวยๆ งามๆ มีแต่ต้นที่เป็นมงคลทั้งนั้นเลย เพิ่นว่า <laughs> บางครั้งก็เห็นปลาลอยอยู่ข้างล่างนะ มีปลาหางนกยูงด้วยนี่ กำลังเล่นน้ำอยู่นะ มีคือเดียวก็เป็นถ้ำเนาะ เป็นถ้ำ เป็นเหว เป็นภูผา แล้วก็มีพวกรากไม้อะไรนี่ย้อยลงมา ข้างล่างก็จะมีปลา มีปลาเบิ่งนั่นนี่ เอาซูมๆ เข้าไป ซูมๆ เข้าไป เพิ่นเล่นน้ำได้ กำลังเล่นน้ำได้ กำลังเล่นน้ำได้ พู้นน่ะ กำลังเล่นน้ำ ไล่ตอดกินเอาห้องอาหารนะ โอเค เดี๋ยวเฮากลับเข้ามาสู่ต้นบอนสีราชินีใบไม้ของเฮาคือเก่า ชะแวบเบิ่งบรรยากาศรอบข้างซื่อๆ ได้นี่ ให้ดูเฉยๆ ว่า ต้นอื่นก็รอที่จะเป็นพระเอกของเรื่องเหมือนกัน บ่ว่าสิเป็นสังกรณี โอ้โห อันนี้ <coughs> ผู้จัดการโรงแรม ผู้จัดการรีสอร์ทบอกว่า ผมจะเอาต้นอันนี้มาปลูกไว้ที่บริเวณป้ายสำนักงาน ป้ายโรงแรมได้ไหมครับ ท่านประธาน โอเคเลย อนุมัติเลยนะ อนุมัติเลย เพราะว่าเวลาที่แขกไผไปมานี่ เขาก็สิได้ฮู้ว่า โอ้ นี่เป็นต้นไม้มงคล คนที่มาใช้บริการ มาห้องพัก มาเช่าโรงแรม มาใช้บริการสปา บ้านพักโฮมสเตย์นี่ กะสิมีมงคลด้วย เพราะว่าพบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคล แม่นบ่ท่านผู้ชม <laughs> ท่านประธานอนุมัติทันทีเลย ผมขออนุญาตเอาต้นไม้แห้งๆ หรือว่าต้นกุหลาบที่เป็นพลาสติกนี่เอาไปเก็บไว้ก่อนนะ ขออนุญาตเอาต้นไม้มงคลมาปลูกไว้ ท่านประธานอนุมัติเลย <laughs> คุณครู ชั่วโมงศิลปะนะ ชั่วโมงศิลปะ นักเรียนหยิบกระดาษดินสอขึ้นมานะ แล้วก็พวกเธอก็วาดนี่ต้นไม้ต้นนี้นี่ แล้วก็ลงสีให้สวยๆ เลยนะ นักเรียน บัดนี้นักเรียนก็บอกว่า โห อาจารย์ ต้นนี้นี่ วาดก็ยากนะ ดูเฉพาะนี่ใบของเรานี่ ต้องใช้ศิลป์ในการขอด ขอด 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 ขอดนะ <laughs> ไอ้โตวาดนี่ก็ยากอยู่แล้วนะ ยากอยู่แล้ว แต่เวลาลงสีนี่แฮงยากนะ เวลาลงสีนี่ เอาสีแดงนะ สีแดงนี่ สีแดงต้องผสมให้ดีๆ นะ เพราะว่าถ้าเป็นสีแดงธรรมดาก็บ่อยากงาม ต้องเป็นสีแดงเข้มๆ เข้มๆ นะ ผสมสีดำเนี่ยจักหน่อย เอาใส่ลงไปตรงนี้ นี่ ทา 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 แต่อย่าให้ถืกขอบใบนะ เพราะว่าขอบใบนี่สิเป็นอีกสีหนึ่ง สิเป็นอีกสีเขียวนะ แล้วก็เป็นคลื่นเป็นคลื่นคือเดียวกับคลื่นทะเลหรือว่าคลื่น แม่นหยังเกาะคลื่นป่านะหางป่านะมันวุบวับวุบวับเห็นบอกเวลาที่มันพลิ้วไสวเห็นบอกเป็นพวกหางปลาหางปลากัดหางปลาสวยงามอะไรต่างๆเนี่ยมันจะวุบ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 เห็นบอกเป็นคลื่น นักเรียนถ้าพวกเธอวาดได้ลักษณะแบบนี้ ทาสีแบบนี้ คุณครูให้เต็มเลยนะแล้วก็เธอก็เอากระดาษขึ้นมาเอาดินสอขึ้นมาเขียนด้วยว่าต้นบอลสีราชินีแห่งใบไม้นี่เขียนชื่อคำว่ากวนอูนะกวนอูภาษาไทยแล้วก็กวนอูภาษาจีน กวนอูภาษาอังกฤษกวนอูภาษาฝรั่งเศสนะเขียนลงไปอย่างละ1บรรทัดปฏิโทบรรทัดละ5คำ บาดนี้นักเรียนได้เรียนทั้งภาษาเรียนทั้งศิลปะ ชั่วโมงวิทยาศาสตร์คุณครูก็อธิบายเรื่องความเป็นมาของต้นไม้ การกินอาหารของเขาการสังเคราะห์แสงการใช้ใบปรุงอาหารนะมีแบบไหนบ้างการเจริญเติบโตของเขาการขยายพันธุ์ ด้วยหัวหรือว่าเอาอย่างอื่นไปปักชำอะไรก็แล้วแต่คุณครูมาอธิบาย ทั้งหลังนักเรียนยกมือขึ้นปั๊บคุณครู เวลาหนูเรียนจบหนูจะเอาต้นไม้มงคลที่คุณครูมา สอนในห้องเรียนนี่จะเอาไปปลูกขยาย เป็น อาชีพได้ไหมคุณครูได้คุณครูบอกว่าได้เลยนะสนับสนุนถ้าพวกเธอปลูกได้ดีเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปคุณครูจะพาพวกเธอขยายพันธุ์ต้นอันนี้นะวิธีการขยายพันธุ์ก็คือการเอามา สังเคราะห์เนื้อเยื่อนะเพาะเนื้อเยื่อต้นไม้ปาทิโท คุณครูชั่วโมงวิทยาศาสตร์เด็กน้อยมักทดลองนอกจากจะขยายพันธุ์ด้วยหัวด้วย ลำต้นแล้วต้นแล้ว ยังมี ชิ้นส่วนของพืชบางชนิดนี่เอามาขยายพันธุ์ด้วยเนื้อเยื่อปาทิโท มีอาจารย์ด็อกเตอร์ที่อยู่ทางเชียงใหม่เพิ่นเอามารีวิวให้เด็กน้อยเบิ่งและก็ทุกๆคนที่สิขยายต้นไม้นะ ปะทิโท ท่านผู้ชม เดี๋ยววิถีไทยกะสิทดลองแต่ว่าทดลองแหละคือนึงแล้วนะปรากฏว่าขึ้นลาเบิดท่านผู้ชมเอ่ยบ่ประสบผลสำเร็จนะเดี๋ยวสิเริ่มไหมอาจจะผิดขั้นตอนต้นไม้มันอาจสิช้ำเวลาเฮาเขย่านะเวลาเฮาเขย่าบ่ซั่นกะ มันมีเชื้อราเฮาบ่ได้ผ่านขั้นตอนการ ไป แช่น้ำยาฆ่าเชื้อราเนาะอันนี้ขั้นตอนนี้นี่ผิดแล้วผิดแล้ว เดี๋ยวเขาสิทดลองใหม่นะทดลองใหม่ อาจารย์เกจิดังๆ พวกเธอไปหาต้นไม้อะไรที่มันเป็นมงคลนี่มาอาจารย์จะเข้าพิธีปลุกเสก ทำเป็นวัตถุมงคล ปอทิโทมีลูกศิษย์คนหนึ่งยกต้นกวนอูอันนี้เข้ามา อาจารย์ครับ เทพกวนอูต้นนี้เพิ่นว่าพระบ่ได้ว่าบอนสีได้เพิ่นว่าเทพกวนอูต้นนี้เอามาเป็น มวลสารวัตถุมงคลได้ไหมเอามาทำมาเป็นมวลสารประกอบ พิธีเข้าพิธีทำเป็นวัตถุมงคลได้ไหมโอ้ได้เลย มีชื่อว่าอะไรนะอาจารย์ฟังไม่ชัด เทพกวนอูปา ทิโท ยิ่งเอามาทำเป็นเครื่องรางยิ่งเอามาเป็นมวลสารวัตถุมงคลมวลสาร108ทุกอย่างแล้วก็มีนี่เทพกวนอูนี่มาเข้าพิธีพวกเธอก็จะได้การปกปักรักษามีความสง่าผ่าเผยมีความองอาจมีความยำเกรงเป็นไผเห็นก็ยำเกรงน่ายำเกรงให้ความเคารพนับถือเหมือนกับเทพกวนอูว่าซั่น คนที่ปลูกต้นไม้ไว้ก็คือกันนะเหมือนกับมีเทพกวนอูประจำอยู่นะประจำอยู่มาแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย ไปหามาปลูกเลยเดี๋ยวนี้เลยวันอาทิตย์นี่ตลาดนัดนี่ไปไปไป <laughs> อย่าพาลงทะเลได้คุณตาวิถีไทยเอ้ยแม่นกวนอูอีหลีบอกไปถามเบิ่งไปถามเบิ่ง ถ้าบ่แม่นกวนอูชื่ออย่างอื่น กะคุณตาวิถีไทยก็ขออภัยหลายๆเด้อ บ่ได้ยึดติดในเรื่องของชื่อต้นไม้แต่ถ้าเป็นเทพกวนอูที่กระเจ้าตั้งชื่อมาก็ดี ปลูกไว้หนึ่งกระถางกะสิเป็นมงคลมีวาสนามีเสน่ห์ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครก็อยากอุปถัมภ์ค้ำชูหน้าเกรงขาม มีบารมีพร้อมมีรมีคนเฮานี่เกิดมาหนึ่ง มีอาหารการกินมีที่อยู่มีที่พักอาศัยมีครอบครัวสนุกสบายมีเงินมีทองและอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากมียศถาบรรดาศักดิ์และก็บุญบารมี มีคนให้ความเคารพนับถือยำเกรง ทั้งในโลกมนุษย์และก็ในโลกของวิญญาณพวกสัมภเวสีผีวิญญาณเร่ร่อนหรือจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆเทพกวนอูอยู่นี่ พวกเธอไปไกลๆสัมภเวสีผีวิญญาณเร่ร่อนสิ่งชั่วร้ายที่ไม่เป็นอัปมงที่เป็นไม่เป็นมงคลต่างๆนี่ไปไกลๆ ถ้าตราบใดที่มีบอนสีราชินีแห่งใบไม้เทพกวนอูนี้อยู่ก็สิเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองนะโอ้คุณตาวิถีไทยถ้าเป็นแบบนั้นนี่รีบขยายพันธุ์เร็วๆนะผมจองหนึ่งต้นเพิ่นว่า <laughs> ดีนี่กำลังสิมีสมาชิกใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่าน ญาติสนิทมิตรสหายและกับคนในครอบครัวของท่านทุกคนให้อยู่รอดปลอดภัยนะจากโควิด -19 อย่าลืม สวมหน้ากากอนามัยสวมหน้ากากผ้าเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing กินร้อนช้อนฉันกินร้อนช้อนกลางอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติยังคงใช้ได้นะถ้าหากบ่มีธุระปะปังที่สำคัญไปใส่มาใส่ช่วงนี้ ขอให้อยู่เฮือนหยุดเชื้อเพื่อชาตินะมานอนเบิ่งคุณตาวิถีไทยรีวิวต้นไม้สวยๆต้นไม้แห่งความมงคล แม้นว่าบ่ได้แม่นเจ้าของแต่ถ้าหากว่าเห็นแม้นว่าประจักษ์แก่สายตาก็ให้มีโชคมีลาภนำกัน ให้ได้รับการคุ้มปกป้องคุ้มครองคือกันเนาะท่านผู้ชมเนาะคือเดี๋ยวก็เป็นเจ้าของต้นไม้นี่แหละ และก็เฮ็ดหยังก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการสำหรับเช้านี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม